โอเวอร์เหี้ย ไอ้เหี้ยกรมันก็รีบกดเกินเพื่อนบอกว่าแป๊บนึง สองสามสี่ ห้า หกเจ็ด
เบอร์สามคนเดิมอะ
เออ ไอ้ที่นุกว่าน่าจะหัวร้อนหนักอะ
คนเดิมคนเดิม
เสียดาวสตาร์เสีย
แม่งไอโทเค็นที่ว่าเอาไปแลกสัตว์เลี้ยงนั้นมันหาจากไหนวะหมดทั่วไปไหม
ไม่รู้อ่ะกูว่าไม่กูว่าอยากได้แต่กูไม่รู้หาจากไหน เอาจริงๆนะโหมดแรงค์โหมดทั่วไปเนี่ยกูไม่เข้าเลย กูเล่นแต่โหมดสี
เออน่าจะหมดทั่วไปแหละไอ้เหี้ยถึงจะหาโทเค็นอันนั้นได้กูจะเอามาแลกไอตัวอะไรดีไม่รู้
กูน่าจะแลกไอ้ตัวมังกรน่ะกูมี skin อยู่อยากได้
เออ ไอที่ว่าเวลามันพันยาแบบเราจะเห็นเนี่ยว่ามันพันยาเออ
มังกรหน้ามึงอ่ะดาวหนึ่งละ
First blood.
เอาเข้าที่เจ็บอยู่
ไอ้เหี้ยไม่โดน ไอ้สัตว์เอ้ย
มันเก๊กนายเช่นเนี่ยตัวสตีน
ไอ้ก้อนมันอยู่ใต้บ้านมึงอะ
แต่ก่อนมันโดดออกมาซ้ายละ มันมาทำกูละ เอาดิเอาดิมันดิเอาดิ ตัวอะไรแค่น่ะสวยเพื่อนเก็บสามอย่างเวอร์
อืม
ตอนนี้เธออยากไม่ฟื้นฉันก็จะไม่ฟื้น
เออ ดูดาเมจกู
ปล่อยให้มันไปเราจะไม่มาฟื้น
เล่น เหี้ย
เจอตี้อย่างงี้ก็ดีนะครับไม่เหงา อะไรนะก็ไม่รู้
ขออย่างนึงแล้วเหี้ยอะไรเลยกู
ไม่พอถ้ามันไม่อยากขอ
กูนึกว่า
ที่ผมสุ่มเล่นมาประมาณตีสองกว่าๆนะครับโอ้โหแบบหาห้องนานมาก
เนี่ย
แล้วผมไปเจอตีนี้สองรอบแล้วเนี่ย
เพื่อนไม่เงาจัดอ่ะสามตาติดเลยอะ
เฮ้ยสองเพื่อนเพิ่งเจอรอบสองเพื่อน อุ้ย
อุ้ยเจ็บหนักไอ้เหี้ย ไม่ทันเห็น
First blood.
ซ้ายอ่ะซ้ายอ่ะมี MP5 อยู่
ไอ้เหี้ยไม่ทันโคโน่
แต่มันไม่เก็บ
มันจะระเบิดมันจะระเบิด
ไว้
โอ้ โทษทีเพื่อน
ก้อนล่างมึงอ่ะ
Double kill.
เหี้ย มันยูซี่อ่ะโอ้ห่วย
เหี้ย
ไม่มีโคโดไอวอลก็ไม่มี
ผมมีทุกอย่างแต่ไม่ทันจริงๆ <laughs> อันนี้ผมไม่ได้เปิดไมค์คุยกับเขานะครับ
โทษเมื่อกี้กูไม่ได้ดูทางไอ้เหี้ยกูนั่งดูโทรศัพท์เครื่อง
อยากจะรู้ว่าเขาจะแบบ
แล้วเราเจอเพื่อนได้หน้าไหนไอ้นานไอ้นานวุ้ไอ้นานไอ้นานแท้นานโสดปะ
เป็นไงบ้าง
มึงดูดิมันไม่เอาอะไรเลยนะไอ้แค่นั้นอ่ะกูน่าทีมกูว่าทีมก็น่าจะหัวร้อนจัดอ่ะ
แต่เกมนี้ผม เกมนี้ผมพยายามที่จะแบกเขาให้มากที่สุด
ครับ
Okay.
พยายามที่จะเป็น MVP ให้ดีให้มากที่สุดอะ
แล้วโทรศัพท์กูเป็นต้นตีนแหละเปิดโคโน่เปิดโคโน่หาพ่อ
ด้านบน ไอ้ ด้านบนประมาณตัวนึง
ไอ้สัตว์โทรศัพท์เสือกเปิดโคโน่เอง
กูลูกซอง
ดาวดาวพิมพ์หลังต้นไม้ดาว เอาไอ้เหี้ยสองตัว
ลูกซองโคโน่บางที
ดาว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 
สู้ได้ ทำดิ
บาสวิ่งมาเลยไอ้ที่อ่ะ
ไหน
ข้างบน
อยู่ข้างบน
อ๋อ
แล้วเรื่องของ
เพื่อนใจเย็นนะ
ตัวดาว
ขอติดตามใจด้วย
ปัญญา
เดี๋ยวไปเติม
ไอ้สัตว์เอ้ยโทรศัพท์กูเป็นต้นตีนอะไรอ่ะ
หน่อย
แม่กูไม่ซื้อมาใช้แล้วแบบนี้ไอ้เหี้ย
ตัวมึงสองตัวนี้ปะวัด
ตรงไปบ้านสองตัว
เป็นต้นตีนอะไรของมันนักหนาวะโทรศัพท์อุบาทนี่
ตัวไหนวะตัวนึงอีกตัวนึงอยู่ไหนวะ
ซ้ายมือไอโวแดงอ่ะ
สองตัวสุดท้าย
นั่นน่ะ
นั่นน่ะ
อุ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยทอมสันเม็ดเดียวเลย
ผมเวอร์ สอง เม็ดเดียวไม่ตาย น่าจะสองสามเม็ดนะ
ยาโคตรเก่ง
แดงเถือกอะกูว่าเมื่อกี้ น่าจะดีใจอะยิงไม่แดงนี่ไงแดงเถือกกลับ
สวย ตัวเดียว หาย
นี่ไงแดงเถือกกลับไอสัตว์
พี่มันยังอยู่หลังกล้องอ่ะพี่มันวิ่ง
ไอ้สัตว์เอ้ ย
มันวิ่งแล้วมันวิ่งมานี่แล้วอยู่ข้างล่าง
พี่ขวา อยู่ขวามันอยู่ขวา
อยู่ข้างล่างพี่ มาแล้วมาแล้วพี่หลังเสาหลังเสา
ถ้ามีไอโวชุบได้นะ เอ้ยพี่ไม่ต้องชุบ
เล่น
เล่นเลยเล่นเลย
สวย รอ
โอ้ยเขาเล่นเป็นไอ้สัตว์
พี่ก็ตึงบอกเลยเอาไปหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจ
อุ้ยเหี้ยตาย
นี่ไงบอกแล้วพี่ก็ตึงเอาไปหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจ
เจ้า
แม่งโทรศัพท์กูเป็นเหี้ยอะไรวะกูวิ่งไปกูจะกดกระโดดเสือกกดอยู่ที่กูหยุดหาพ่อมึงอะ
พี่เขาคนตึงนี้อย่าชอบอ่ะ
โคโน่แม่งก็เสือกเปิดให้กูเองโง่หลอนชิบหาย
พี่ใครได้เอาระเบิดไปเดี๋ยวกูโค้ไป กระสุนแดงอ่ะเอาหน่อยใครจะเอาอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูจะเอาค้อนมาทุบหน้าจอทิ้งแม่งไอ้ต้นตีน
เฮ้ย
ไอ้เก้หัวร้อนเอาขั้นหนัก
กระสุนแดงเนี่ย
ทุบทิ้งกูจะเอาไปเผาให้ด้วยไอ้เหี้ย
หัวร้อนขั้นหนัก
โอ้
<laughs>
รอ
ยตีเราเนี่ยไปถึงปานเลยฮัลโหล
เขาบอกว่าตรุษจีนอย่าไปเอาโทรศัพท์ไปเผาทุกคน
กลัวอะไรอ่ะ
เข้ามา4-1อ่ะ
กลัวอะไรอ่ะกูมาเกาะ
สองตัว
เก็บได้
สวยเนาะ
พ่อ
อุ้ย
ตัวเอง
ด้านบนด้านบนด้านบนตัวนึงด้านบนตัวหนึ่งฟังฮัลโหล
จะเจ็บ ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
พี่มี
ด้านบนหัวมึงกับบัสเฮ้ยเดินลง
บัตบัต บัตบัตทำบัต พี่เอาเข้าไปอยู่ไอ้กองโค้งมานะ
ตรงมึงอ่ะไอ้ข้างในเลย
ข้างในนี้ไหม
ใช่ใช่
ไหนมันไม่มีไอ้เหี้ย
ตรงพี่ตรงพี่เขา
มี
เขา
อยู่ไหนวะข้างบนไหม
อ๋อตรงฐานมันตรงฐานมันในบัส ฐานมันอะห้องแรกเลยอะ
นี่ไง
อุ้ยโคโดกดไปติดโอ้เจ็บแล้วบาสโคตรเจ็บเลยสวย
ชุบลายไอ้บัสไปช่วยพี่เลยเฮ้ยบัสมันมาแล้ว
มาแล้ว
ไอ้กอนในกอนความยาไป
ก็กูไปล็อกตัวเหี้ย
สวยเพื่อนเราสุดยอดเหมือนกันนะเนี่ย
เรียมันยิงสนับ
ไอ้เหี้ยกอนมันไอ้เหี้ยกอนมันกลัวมันไม่ได้คิวนะ
สไนป์
สวยอะกดโคโดไม่ติดไอ้เหี้ยเสียโคโดอีกไม่น่ากดเลย
ขอของหน่อย ไอ้
เฮ้ยยัง MVP อยู่ MVP อยู่
ของหน่อย ไอ้บัสมึงเอาไอ้นั้นมาดิคำสั่งกันไป ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆก่อนดิ
ใครที่ดูช่องผมอยู่นะครับ ตอนนี้
บัสยืนนิ่งๆก่อน
โหมด 4v4 นะครับ
กันไม่ช้าเด็ก
ยิงได้ไม่ทัน
UMP ค่อนข้างเล่นง่ายกว่าค่อนข้างเล่นง่ายกว่าทอมสันเยอะมาก
ไม่มันไม่มีตัววิ่งเงี้ย
นะครับ
กูยืนซื้อของอยู่
ลองเอาไปเล่นกันดู
มันน่าจะออกขวา ขวาฝั่งมันนะ
ไม่รู้ GM เขาปรับอะไรอยู่ดี UMP ดีเฉยทอมสันแย่
ไม่น่า ว่าบ้านของฉัน
ไม่ถึงกับแย่มากแต่ก็แย่อยู่อะ
ว่าหน้ามีเหี้ย
บ้านของฉันบ้านของฉันตัวหนึ่ง
ฝั่งมีอุ้ยเชี่ยข้างหน้ากู
ปอนใจเย็นปอนมึงรีบไปปอน
น็อกน็อกน็อก พี่เชี่ยเพื่อนมา
ไอ้เชี่ยนก ไอ้เชี่ยนกบุก
อุ้ยเนี่ย พี่เขาไม่มาสามตัวเลยสามตัวอย่ามาอย่ามาพี่สามตัวเลย
โตเลย
เออกูนึกว่าสองตัวตอนแรกอะ
ไอ้บิม
ลงมาชุบได้ลงมาชุบได้ชุบได้ โอ้ไม่ได้เลยอ่ะ
สองคน
ชุบกูได้นะถ้าไอเนี่ยโอ้ไม่ได้
ไม่ดาว ไอ้เหี้ยไม่ดาวไอ้สัตว์
บ้านเพื่อนวิ่งไปช้าหรอ
ก็กดไม่ติดเจริญเย็ดแม่
ไม่ไหวพี่ 41
ทั้งโทรศัพท์ทั้งเกม กูไม่รู้จะพูดยังไงได้เหี้ย
ชอบอ่ะ
ถ้าโคโนกูบาแล้วเมื่อกี้ไอ้ห่า ง่ายเกินละ
ที่นี่มันยอมทะลุวงเพื่อมาเอาพี่ก็เลยมึงคิดดู
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
เกมมันไม่เคยสมดุลที่อะไรนะมึงเชื่อกูไหม
โอ้ ไม่คิดว่าเขาจะทะลุวงมาเห็นขาแวบเดียว
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันเจ็บแล้วกูยิงมันดังแล้ว
ลงไปกูยิงไปประมาณ
ไม่ใช่
2-3 เม็ดมึงไม่ตาย damage 2ไม่ช่วยเหี้ยอะไรเหรอกูถามจริง
เดี๋ยวไปตัดเลือดให้เอาไอ้ดับมาตัดเลือด
เดี๋ยวนะ ทีมนี่แบบหัวร้อนมากนะทั้งที่ก็นำอยู่
เย็ดแม่
มีตูนบ้างไหม
เหี้ย
เบื่ออุบาทเย็ด เหี้ย
เมื่อซองไซตามะโคตรโกงไอ้แม่ง
ไม่รู้จะยังไงดีเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
สองเม็ด
โทรศัพท์กูก็เสือกแม่งกูจะกดเปลี่ยนปืนนอนหาพ่อมึงอะ
พี่น้องนะของเยอะนะผมไม่เห็นมันวิ่งมาซ้ายเลยนะ
ระเบิด
ไอ้บ้านมึงเล่นไงมามึงเคยคิดกู้มากระบอกเดียว
ใครอ่ะเข้าไปเล่นด้านในที่บ้าน
ไว้
สวย
ตอนแรกอะกูกดโดนคิดคู่ใช่ไหมแล้วกูจะกดซื้อปืนอื่นไอ้เหี้ยมันเสือกกดซื้อปืนคิดคู่ไอ้กู
มาดิมาดิซ้อนดิ
ไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วไอ้เหี้ยเกมอุบาท ทั้งเกมทั้งโทรศัพท์เลย
ซ้อนซ้อนหน่อย
ไม่เจ็บหนักไอ้เหี้ยมึงเคยมาช่วยกูเลย
พอทางนี้อยู่มันเยอะ
ที่มันอยู่ตรงกูเนี่ยตัวสุดท้าย
สวยตรงนี้
เอาไม่จริง ถ้าพวกมึง30ตายไม่รู้จะพูดไงแล้วเก็บสี่ยัดไม่อย่างพูด
เฮียแบกของตาติดเลยอ่ะ
ตายที่แล้วกูแบกไอ้สัตว์
เดอะแบกเขาว่า
โคตรเว้ยบอกไอ้เหี้ยไปเอาไฟมันลงหน้าจอแม่ง
แต่ยังกูเล่นไปเอาใช่ไหมเว้ยที่โลอีกแล้วสองตาเลยนะ โหเฮียได้ไปตีวังเจ้า เวอร์
ไอ้เหี้ยกอนศูนย์คิวไม่เอาเหี้ยอะไรเลย เราซัดอย่างเดียว มึงดูกูตายดิช่วยหกตัว